สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของคริปโตเคอเรนซีนะครับ จะเป็น babydoge Shiba Bitcoin แล้วก็ Dogecoin นะครับผมก็คลิปที่ผมทำมานี้นะครับ ไม่ใช่เป็นผู้ที่ชี้นำในการลงทุนและชักชวนให้คุณมาลงทุนเหรียญใดเหรียญหนึ่งที่คุณเห็นหน้าจอผมนะครับ เพราะผมต้องพูดทุกคลิปทุกวันเลยครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันมันต้องพูดทุกวันนะครับ เพราะว่ามันต้อง save ตัวเองนะครับ ผมก็พูดกันตรงๆนะครับ ที่จริงพูดตั้งแต่ครั้งแรกก็ได้นะครับ แต่พูดต้องพูดทุกวันเลยครับค่อนข้างที่เสียเวลามากเลยคำนี้นะครับ เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่ามือใหม่บอกว่าจะไม่กล้ายอมขาดทุน แต่มือเก่าขาดทุนมาตลอดไม่มีใครไปว่านะครับ ดังนั้นแล้วมือเก่าก็เล่นมาเป็นสิบปีก็ขาดทุนมาเป็นหลายล้าน แต่มือใหม่มาลงทุนแค่สองร้อย สามร้อยบาทขาดทุนแล้วไปคุณไปอวนไปอวย มือใหม่แบบนี้ผมว่าไม่โอเค นี่คือแนวคิดครับแนวคิดเฉยๆขำๆนะครับ ก็ฝากไว้คิดแล้วกันนะครับ มือใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปดูกราฟของในการเทรดเอ่อ Exness อ่าในกระดาษเทรดของ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากเทรดตลาด Forex นะครับ ก็ทักหาผมได้นะครับ ตอนนี้ถ้าเปิดบัญชีผ่าน Exness ผมเป็น partner ร่วมกับ Exness ด้วยก็ยังไงทักหาผมนะครับผมถ้าเปิดบัญชีนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำให้นะครับ เดี๋ยวมีของจะให้ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้เรามาดูกราฟของ Bitcoin ก่อนนะครับ ใช้อยู่ตลาด เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ มีทั้งค่าเงินแร่เงินคู่เงินนะครับ ทองคำนะครับผมหรือตลาดหุ้นนอกก็สามารถเทรดได้ แล้วก็คริปโตเคอเรนซีก็มีมากกว่า ยี่สิบ ตัวนะครับ มีเยอะมากเช่นกันนะครับ เดี๋ยวจะไปดูครับของ time frame week นะครับ time frame week ก็ตามที่พูดไว้เมื่อวานอาจจะกลับใจแล้วเพื่อนๆนะมองเห็นนะครับ กราฟต้องดูนะครับเพื่อนๆกราฟไม่เคยโกหกใครนะครับ มีตลาดที่โกหกคุณข่าวที่โกหกคุณนะครับหนึ่ง week สอง week สาม week สี่ week ห้า week หก week เจ็ด week หนึ่ง week สอง week สาม week สี่ week ห้า week หก week เจ็ด week หนึ่ง week สอง week สาม week สี่ week ห้า week หก week เจ็ด week จะไปที่ด้านเดิม หรือว่าหนึ่ง week ยาวเลยสอง week ยาวเลย แล้วก็ไปหนึ่งแสน ดอลที่เจ็ด week แล้วแต่เพื่อนๆถามว่าเราจะขายต่อไปตรงไหนก็ให้มันขึ้นอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยขายมันย่อลงมาก็ไปต่อนะครับ ก็ดู step ใหม่นะครับ สร้างฐานใหม่ตรงนี้นะครับ week ต่อไปก็ต้องเป็นแท่งนี้ก็ประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ week ต่อไปนะครับ เรามารู้ด้วยกันว่าเป็นจริงหรือเปล่า แต่ระหว่างทางมันย่อได้นะครับธรรมดาโอเคครับ แท่งเทียนกันกับตัวเราลุ้นกันต่อนะครับ นี่คือ week นี้ weekly week นี้ที่เราเจออยู่นะตอนนี้ที่เราเจออยู่โซนนี้อาจจะขึ้นไปสูงสักหน่อยก็อาจจะเป็นแท่งนี้เกิดขึ้นยาวไปที่ ห้าหมื่นห้าพัน ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆที่จะพิ พินิจพิจารณานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะลุ้นกันต่อไป แต่เรามาดูตาม frame เล็กๆว่าสามารถย่อได้ตรงไหนสำหรับคนที่ยังไม่มีของ เอส สี่ นะครับ เอส สี่ ก็ลอยอยู่แบบนี้นะครับโอเคหนึ่งชั่วโมงขึ้นต่อนะครับเพื่อนๆนะหนึ่งชั่วโมงขึ้นต่อแล้วนะครับมีแรงซื้อนะครับอ่าหนึ่งชั่วโมงถ้าดูแท่งนี้นะครับแท่งหนึ่งชั่วโมง นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับปั๊บเป็นแบบนี้นะครับก็เราสันนิษฐานว่าจะปั๊บเป็นแบบนี้ย่อลงมาได้ครับธรรมดาแต่แนวรับต้องอยู่โซนนี้ผมตีไว้เมื่อคืนนะครับก็ลงมาจริงๆด้วยนะครับผมตีไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับตรงนี้ผมทำเนี่ยโซนนี้เนี่ยผมทำคลิปไว้เมื่อคืนนะครับแล้วก็หลุดหลุดมามาตรงแนวนี้เลยนะครับหลุดมาล่าสุด สี่ หมื่นสามพันสี่ร้อย นะครับมาดูถ้าเป็น เอ็ม สามสิบ เอ็ม สามสิบ ขึ้นนะเพื่อนๆนะ เอ็ม สิบห้า มีโอกาสย่อลงนิดนึงนะครับ โอเคผมมองได้เลยว่าสั้นๆวันนี้น่าจะอยู่ในกรอบนี้เลยนะครับเพื่อนๆกรอบแถวๆนี้แหละถักแกรบกรอบแถวๆนี้ สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นสี่พัน แล้วก็ สี่หมื่นสี่พัน แล้วก็แนวรับจะอยู่โซนนี้เลย สี่หมื่นสี่พัน สี่หมื่นสามพัน นะครับ สี่หมื่นสี่พัน แล้วก็ สี่หมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบ ประมาณโซนนี้นะครับไส้ของไส้นะครับเพื่อนๆก็ระมัดระวังนะครับผมแต่ถ้าเกิดทะลุได้ สี่หมื่นสี่พัน ดอลลาร์จะไปที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูตามเฟรมใหญ่ให้ให้มันกว้างขึ้นนะครับก็จะขึ้นไปเป็นแนวนี้เลย วันนี้อาจจะทะลุไปแนวนี้เลยนะครับ อ่าแนวนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆอยู่ประมาณโซนนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน หรือตรงนี้ สี่หมื่นสี่พันหกร้อย สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับจะเป็นโซนนี้เลยที่เพื่อนๆเห็นนี่คือแนวรับแนวต้านหมดเลยนะครับผม โอเคนะครับนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับดูผ่านๆนะครับผม โอเคนะครับแล้วเราไปดูภาพรวมของตลาดนะครับเส้นสีแดงจะตัดขึ้นอีกแล้วนะครับเส้นสีแดงตัดขึ้นอีกแล้วนั่นหมายความว่าอาจจะเฟื้อยาวก็ได้นะครับตรงนี้ตัดขึ้นยาว เส้นสีแดงจะตัดสีม่วง สีชมพูนะครับจะขึ้นยาวแบบนี้หรือเปล่าก็เพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะครับผม โอเคผมจะไปดูกราฟของเอ่อ Baby Doge นะครับ Baby Doge ก็ขึ้นมาตามคาดนะครับก็ สี่พัน เท่าไหร่นะครับเมื่อวานเมื่อคืนอ่า สี่พันสองร้อย ที่ผมคาดการไว้ สองสาม วันที่ผ่านมาก็ขึ้นมา สี่พันสามร้อย นะครับแล้วก็แนวรับอยู่โซนนี้นะครับ สามพันแปดร้อย ก็โอเคนะครับอยู่โซนนี้เดี๋ยวถ้าย่อลงมาอีกก็ประมาณสัก สี่พัน กลมๆนะครับผมสำหรับ Baby Doge ก็สุดสุดยอดมากครับเพื่อนๆดีใจทุกคนด้วยนะครับก็ลุ้นกันต่อไปครับผมสำหรับ Baby Doge กราฟผมก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะครับก็เก็บของกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเสร็จเก็บของกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับถามว่าแนวต้านที่เขาจะไปต่อไปก็โซนนี้นะครับเพื่อนๆที่ต้องเจอวันนี้มีมีโอกาสมากๆเลย อ๋อ สี่พันสามร้อย มาแล้วนะครับโซนก่อตัวก็ลุ้นกันต่อนะครับหวังว่าทะลุ new high ของสาม สอง สามเดือนที่ผ่านมานะครับอยู่โซนนี้นี่คือยอดนี้ก็เท่ากันเลยครับ สี่พันสามร้อย ก็มุ่งมุ่งหน้าสู่ สี่พันแปดร้อย นะครับแล้วก็ไป ห้าพันสองร้อย นะครับถ้าเกิด ห้าพันสองร้อย ทะลุได้ก็ต่อไปก็ไปยาวเลยนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับตัว Baby Doge นะครับผม แต่ว่าซื้อได้ยังราคานี้คือเราอ่ะซื้อตลอดก็ฝาตลอดซื้อซื้อตลอดนะครับแต่ถ้าคุณมาบอกว่าเออจะเอาแบบครั้งแรกให้ถูกที่สุดในชีวิตสุดท้ายคุณเก่งต่อไปคุณก็ทำอีกสุดท้ายถ้าคุณพลาดเนี่ยคุณต้องเปลี่ยน mindset หรือว่าแนวคิดนะครับซื้อขายเนี่ยผมว่ามันมันได้เหมือนกันแต่แต่น้อยนะครับที่จะกำไรนะครับผมก็ลองลองศึกษาดูแล้วกันนะครับตัวต่อไปก็เป็นตัวของอืม ชิบะอินุนะครับถามว่าชิบะอินุก็ชนแนวต้านที่แข็งแกร่งนะครับเพื่อนๆนะ สามพันสองร้อย สามพันสามร้อย ที่ไม่เคยหลุดนะครับเมื่อหลุดมาก็จะต้องกลับไปเป็นแนวต้านนะครับไม่เคยหลุดนะครับเมื่อหลุดมาขึ้นไปไม่ผ่านนะครับแบบนี้ขึ้นไปอาจจะย่อลงมาแต่งตัวอีกนิดนึงประมาณสัก สามพัน แนวรับ สามพัน นะครับแล้วก็จนกว่าจะเบรกขึ้นไปที่ สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย ก็จะกลับเทรนเรียบร้อยแล้วแต่ยังไงก็บิตคอยน์จะต้องย่อลงมาบ้างไปแล้วเพื่อย่อต่อนะครับไปแล้วเพื่อย่อต่อนะครับก็เป็นธรรมดาของตลาดแต่ถ้าเกิดไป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 เนี่ยก็แล้วแต่นะว่าเพื่อนๆจะจะเข้าจะออกยังไงก็ลองศึกษาดูนะครับก็เป็นสิ่งที่สวยงามแล้วเพื่อนๆนะ สองพันห้า ไม่เคยนึกคิด นึกคิดในใจลึกๆมันเข้ามานะครับ ตรงนี้ สองพันห้า ข้อดูแล้วกันนะครับว่าโซนนี้นะครับโซนตรงนี้ อ่าแนวนี้จะเป็นแท่งนี้จะเป็นแท่งไหนก็เนี่ยเพื่อนๆนะสามพันห้าต้องผ่านสามพันห้าตรงนี้นะครับก่อนจะวิ่งไปสามพันห้าระหว่างทางย่อได้ก็เป็นธรรมดานะครับเพื่อนๆนะ อ่าย่อได้นะครับย่อได้ นะครับสามพันห้า สี่พันเก้า หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน ศูนย์หายก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับสำหรับตัวของชิบะอินุนะครับผมโอเคนะครับแต่ผมมองว่ามีโอกาสย่อมาได้นะเพื่อนๆนะย่อลงมาอีกสักรอบก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับอย่าให้หลุดตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะถ้าหลุดลงมาก็หลุดสามพัน สามพันหนึ่งร้อยก็จะลงมาไส้ต่อไปก็ประมาณสัก สามพัน กลมๆนะครับผมสำหรับตัว ชิบะอินุแต่ถ้าเกิดว่าบิตคอยขึ้นตลาดขึ้นเนี่ยผมว่าน่าจะเอาไม่อยู่นะครับแล้วก็บางตัวรู้ว่าบิตคอยต้องขึ้นแน่นอนแล้วบางตัวก็จะลากไปก่อนถ้าไม่ลากตลาดกขึ้นจะไปลากตอนไหนนะครับตัวต่อไปที่จะร้อนแรงก็คือตัวโดสคอยนะครับโดสคอยก็ค่อนข้างร้อนแรงมากๆเช่นกันแต่มันลงมามันไม่ได้ร้อนแรงแต่สำหรับคนที่ติดดอยเลยครับมันร้อนแรงสำหรับคนที่เพิ่งเข้าใหม่แค่นั้นเองนะครับคนที่ติดดอยเขา อกแตกอยู่นะครับตอนนี้ก็ธรรมดานะครับเพื่อนๆโอเคนะแนวต้านขึ้นไปจนแนวต้านใหญ่เลยนะเพื่อนนะ หนึ่งจุดหกเก้า หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ส่วนนี้ที่ไม่ค่อยหลุดมานะครับผมอ่า sideway อยู่หลายวันมากนะครับ หก อาบาทหกสิบตรงเนี้ย ถ้าผ่านไปได้ก็จะบินไปที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า แล้วก็ ศูนย์จุดสองศูนย์ ดอลลาร์นะครับผมสำหรับตัว Dogecoin นะครับถามว่าเขามีโอกาสย่อลงมาโซนไหนได้บ้างนะครับโซนไหนได้บ้างอ่าตอนนี้ทะลุไส้โซนนี้แล้วนะไส้ทวิตเตอร์ตรงนี้นะครับไปแล้วนะครับอ่าไส้ตรงนี้นะครับไปแล้วนะครับแล้วมีโอกาสย่อได้ตรงไหนก็ประมาณสักตรงนี้อีกครั้ง ศูนย์จุดหนึ่งหกสอง นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหกสอง ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งหกสอง ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดบิตคอยย่อนะผมว่ามีมีโอกาสมีโอกาสมากที่เขาจะถอยลงมาทุกตัวเหมือนกันนะครับเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้มาอัปเดตกับเพื่อนๆสั้นๆนะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะผมไม่ได้เจาะลึกอะไรมันมากมายแล้วนะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณทุกคนที่ยังรับชมอยู่นะครับขอให้ราคาวิ่งไปไกลๆด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ